ไหมน้องๆ ข้างหน้าสบายดีไหม แล้วข้างหลังสบายดีไหม ไม่สบายเหรอ งั้นเดี๋ยวลงไปอยู่ใกล้ๆแล้วจะสบายไหม <laughs> แล้วคิดว่าพี่จะกล้าลงไหม ไม่กล้าถูกแล้ว <laughs> ลงไปเดี๋ยวกลัวโดนเหยียบตายนะฮะผมวันนี้ดีใจโรงเรียนอะไรนะมัธยม ด่านขุนทด ใช่ไหม โรงเรียนเนี้ยมีเด็กน่ารักเยอะจริงเปล่า <laughs> ไม่คิดหน่อยเลยเหรอ ตอบเลยใช่ไหม <laughs> แล้วเด็กโรงเรียนนี้ก็เรียนเก่งด้วยใช่ไหมครับ อ่ามันต้องอย่างนั้นนะฮะเพราะมีอาจารย์ดีๆมีครูดีๆใช่ไหมฮะ นะครับโอเควันนี้ก็พี่บอยนะครับและเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็มาในนามของอัลบั้ม Dream Team นะครับไม่รู้ว่า ทุกคนมีใครมีบ้างยังครับยกมือ มีแล้วเหรอ มีแล้วใช่ป่ะ ยังไม่มีเหรอ เอาไปซื้อที่ตลาดเลย ส่วนคนที่มีแล้ว เดี๋ยวจะจุ๊บหนึ่งที <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเอาล่ะ อ่าจะเอาจุ๊บใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับมีเพลงช้าๆมาฝากอีกสักหนึ่งเพลงนะคิดว่า เพลงนี้น่าจะร้องกันได้และอยากให้ร้องดังๆด้วยนะครับ